เพื่อนๆที่รักและครอบครัวงานเลี้ยงรุ่น สี่พันสาม สุขหรรษาร้อยราชาพาล่องใต้ ไม่เพียงแต่เป็นการนัดพบเพื่อสร้างความทรงจำใหม่ๆ แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงมิตรภาพที่ยั่งยืน การส่งเสริมความสัมพันธ์ อันดีในกลุ่มกองร้อยที่ช่วยกันสนับสนุน กิจกรรม และการพัฒนาในอนาคตงานนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกคนจะได้กลับมาเจอกันแบ่งปันเรื่องราว ในชีวิตทั้งเรื่องความสำเร็จและอุปสรรคที่เคยผ่านมา พร้อมทั้งสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ โรงแรมร้อยเกาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีงานนี้ เป็นการรวมตัวของร้อยสี่พันสาม ซึ่งมีการจัดขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองมิตรภาพความทรงจำที่ดีและการสร้างสัมพันธ์รุ่น โดยมีการเดินทางมาร่วมงานจากหลายพื้นที่ของประเทศไทย
วันนี้วันดีที่รอคอย หวนย้อนวันเก่าใจพองโต รุ่นเราสี่พันสามรวมใจกลับมาร่วมงานในรอยยิ้มสดใส สุขเรื่องสาในร้อยราชาพาลองใต้ สานสัมพันธ์ในวันเก่าให้สดใส เดินทางมาร่วมใจในบรรยากาศงาม เรามาเผชิญความทรงจำที่ยั่งยืนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์และสุข วันนี้เรามาแบ่งปันประสบการณ์ เรื่องราวที่เคยเจอในทุกปีที่ผ่านมามิตรภาพที่มีจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขเรื่องสาในร้อยราชาพาลองใต้ สานสัมพันธ์ในวันเก่าให้สดใส เดินทางมาร่วมใจในบรรยากาศงาม เรามาเผชิญความทรงจำที่ยั่งยืน ผ่านทุกที่ทั่วประเทศไกลรวมตัวที่สุราษฎร์ธานีแห่งนี้ โรงแรมร้อยเกาะพร้อมต้อนรับใจเป็นสถานที่แห่งมิตรภาพที่มั่นคง จะมีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มความสำเร็จที่ผ่านมาจะเล่ารวมกันการสนับสนุนที่เคยมีไม่ลืมเลือนสร้างแรงใจให้เดินต่อไปในวันข้างหน้า สุขเรื่องสาในร้อยราชาพาลองใต้ สานสัมพันธ์ในวันเก่าให้สดใส เดินทางมาร่วมใจในบรรยากาศงาม เรามาเผชิญความทรงจำที่ยั่งยืน สี่พันสามความรักเรายิ่งใหญ่ วันวันนี้จะจารึกในใจตลอดไป ในงานเลี้ยงรุ่นนี้เรายังเดินต่อ ร่วมกันสร้างฝันใหม่ให้คงอยู่ตลอดไป จะมีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ความสำเร็จที่ผ่านมาจะเล่าร่วมกัน การสนับสนุนที่เคยมีไม่ลืมเลือนสร้างแรงใจให้เดินต่อไปในวันข้างหน้า จะมีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ความสำเร็จที่ผ่านมาจะเล่าร่วมกัน การสนับสนุนที่เคยมีไม่ลืมเลือนสร้างแรงใจให้เดินต่อไป ในวันข้างหน้า การเป็นสร้างฝันใหม่ให้คงอยู่ตลอดไป สี่พันสามความรักเรายิ่ง